สวัสดีครับ ก็กลับมากับ อี พี สอง ของเรานะครับ ในการสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites นะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง แต่ละคนก็จะได้เว็บไซต์ที่หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ จะเป็นเทม template นี้แล้วนะครับ จะมีหัวข้อเมนูต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของ อี พี สอง นะครับ เราก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยน title ด้านบนนะครับที่เป็นรูปภาพของคุณครูประภาลักษณ์อยู่แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับเป็นรูปภาพของเรานะครับ โดยใช้เวลาไม่นานนะครับ เราไปเรื่องมันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะให้เราไปที่เว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า fav icon นะฮะ and app icon generator นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ เว็บไซต์นี้เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกเลยคือรูปภาพอ่ะอันนี้ผมใช้รูปภาพนี้นะฮะรูปภาพผมเองนะครับ หรือบางคนอยากใช้รูปภาพเป็นโลโก้โรงเรียนนะครับ โลโก้ตัวเองหรือโลโก้สพฐนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เรามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็กดตรงเลือกไฟล์นะฮะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เลือกไฟล์ ก็จะเลือกไฟล์ของเรารูปภาพเราที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ กดคลิกครับ กด Open ทีนี้พอเลือกไฟล์เข้ามาแล้วก็ทำการ create นะครับ fav icon เนี่ยฮะตัวนี้นะครับ create ครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็รอนะครับ เว็บไซต์จะทำการประมวลผลนะครับ พอเราพอเว็บไซต์ทำการประมวลผลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดดาวน์โหลดครับ โดยกดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด the generator อะไรตรงนี้นะครับเนี่ยคลิกไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็รอนะครับ รอดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ที่เว็บไซต์เราจะทำการโหลดมาให้นะครับ เห็นไหมครับ โหลดไฟล์สักครู่อ่าพอโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วให้เราเข้าไปทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ของไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ดูรูปภาพเราเพียบเลยครับ นี่คือเว็บไซต์ทำการประมวลผลตัดภาพมาให้หลายขนาดมากนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการนำรูปภาพของเรานะครับ ไปใส่ที่ title เว็บไซต์ด้านบนนะครับทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาที่รูปฟันเฟืองนี่ครับรูปฟันเฟืองนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เลือกนะครับจัดการไซส์นะครับ คลิกที่ฟันเฟืองแล้วก็เลือกจัดการไซส์นะครับ คลิกไปครับ แล้วก็มาพอคลิกเข้ามาแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่เมนูทางซ้ายมือนะครับลองเลื่อนดูนะครับ เมนูที่มีชื่อว่าไฟล์แนบนะครับ นี่ไฟล์แนบคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับโอ้เจออะไรมากมายไม่รู้เราไม่ต้องมาสนใจนะครับ ตอนนี้ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับ เพื่อทำการ นำมาใส่ Title เว็บไซต์ของเราเอง โดยกดที่ปุ่มอัปโหลดครับ นี่ครับอัปโหลดคลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราโหลดจากเว็บเมื่อกี้จำได้ไหมครับ fav icon ที่เราที่เราโหลดมาอยู่ตรงไหน อย่างของผมนะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ ที่เราทำการแตกไฟล์มาแล้ว ทีนี้สังเกตว่ารูปภาพมีเยอะมากมาย เราจะเอาภาพไหนนะครับจำเอาไว้เลยนะครับ ภาพที่มีชื่อว่า fav icon ภาพนี้ครับเนี่ยภาพเล็กๆเนี่ยนะฮะเลือกภาพได้แล้วกด Open ครับ แล้วก็รออัปโหลดนะครับ เราก็จะเอาภาพนี้มาใส่ในเว็บไซต์ของเราที่สร้างเอาไว้ สังเกตด้านบนนะครับ เปลี่ยนเป็นของเราแล้วนะครับ พอเปลี่ยนแล้วนะครับ ให้เรากดกลับมาที่เว็บไซต์นะ ตรง eport คูมัดนี่คือชื่อชื่อไซต์เราที่เราสร้างเอาไว้จำได้ไหมครับเมื่อวานกดคลิกไปครับ ทีนี้ก็สังเกตด้านบนครับ เปลี่ยนเป็นรูปภาพของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ของใครไม่เปลี่ยนลองทำซ้ำดูอีกรอบนึงก็ได้ครับสำหรับ อี พี สอง เราก็จบไว้เท่านี้ครับ ไปต่อ อี พี สาม กันครับ โปรดติดตามครับ สวัสดีครับ